จังหวัดลพบุรีครับจัดงานวันชรบชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และมีการมอบรางวัลเชิดชูเกียรติและเสริมสร้างขวัญกำลังใจให้กับชุดชรบในการปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเสียสละอดทนครับ นายปรัชญาเปปตังรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเป็นประธานในพิธีเปิดงานวันชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านหรือชรบประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายพิษณุประภาธนานันท์ปลัดจังหวัดลพบุรีพร้อมด้วยปลัดอำเภอตำรวจข้าราชการเจ้าหน้าที่และชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านเข้าร่วมครับที่ห้องหอประชุมหนึ่งมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี ทั้งนี้ประธานได้อ่านสารรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเนื่องในวันชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านและนำกล่าวคำปฏิญาณตนของชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านครับ จากนั้นได้ทำการมอบรางวัลหมวดชรบดีเด่นระดับจังหวัดที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเสียสละทุ่มเทแรงกายแรงใจและมีความอดทนในการรักษาความสงบเรียบร้อยในพื้นที่ สำหรับชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านหรือชรบเป็นราษฎรอาสาสมัครที่ผ่านการฝึกอบรมตามหลักสูตรที่กำหนดได้รับการแต่งตั้งจากทางนายอำเภอครับให้ปฏิบัติหน้าที่รักษาความปลอดภัยในหมู่บ้าน และทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยเหลือเจ้าพนักงานตามกฎหมายว่าด้วยลักษณะปกครองท้องที่ชรบนั้นถือเป็นกำลังภาคประชาชนที่สำคัญอย่างยิ่งในการเสริมสร้างความมั่นคงภายในระดับฐานรากของประเทศเราครับปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเสียสละอดทนทุ่มเทแรงกายแรงใจโดยไม่ได้หวังผลตอบแทนเพื่อเป็นการยกย่องเชิดชูเกียรตินะครับและเป็นการสร้างเสริมขวัญกำลังใจให้แก่ชุดชรบกระทรวงมหาดไทยจึงได้มีประกาศกำหนดครับให้วันที่ สิบหก กรกฎาคมของทุกปีเป็นวันชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านและในปีนี้ก็ถือเป็นครั้งแรกนะครับที่กรมการปกครองได้จัดงานชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านอย่างเป็นทางการขึ้นพร้อมกันทั่วประเทศครับ